กัมพูชาเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ และมีอิทธิพลต่อศิลปะวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวกัมพูชาจึงมีความรักในวัฒนธรรมของตนเป็นอย่างมาก วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ได้มีโอกาสสำคัญในการร่วมสร้างประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรที่จังหวัดพระตะบอง จากนั้นจึงจัดการอบรมบรรพชาสามเณรที่จังหวัดไพลิน ซึ่งสร้างความประทับใจและความปลื้มปิติ ให้แก่พุทธศาสนิกชนชาวกัมพูชาเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ยังได้จัดพิธีทอดกฐินสมทบ และกฐินสำริดในประเทศกัมพูชาอย่างตลอดต่อเนื่อง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการทอดกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตรในต่างประเทศ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ซึ่งในประเทศกัมพูชานั้น รวมจำนวนวัดที่ทอดกฐินสมทบกว่า ยี่สิบสอง วัด แม้ในปีนี้จะมีอุปสรรคในเรื่องของโควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถนำคณะสาธุชนจากประเทศไทย ไปทอดถวายกฐินสมทบเหมือนทุกปีที่ผ่านมาได้ ทางโครงการจึงได้จัดพิธีทอดถวายผ่านซูม โดยมีผู้นำบุญและกัลยาณมิตรที่ประเทศกัมพูชาทำหน้าที่ถวายแทน
ขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
รู้สึกปลื้มใจนะคะว่าบุญมาถึงตัวเองแล้วนะคะว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็เป็นคนมีบุญน้อยก็เลยต้องไปพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อนะให้หลวงพ่อส่งบุญมาให้เราค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะที่ส่งบุญมาให้เราถึงประเทศกัมพูชา
ขอถวายบังคม วันนี้คือมีใจดีสบายใจมาก คือก็បានបុណ្យកឋិនរួមกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบក្នុងនាមវត្តខែលជ័យរួមទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយជាគំនិតកម្លាំងមួយដើម្បីទ្រទ្រង់នៃពុទ្ធសាសនាឲ្យកាន់តែរីកចម្រើន។
ขอบคุณที่แบบเราอะสามารถจะเข้ามาทำบุญร่วมๆกับพี่ๆแล้วก็กับทุกๆคนในประเทศไทยอะค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ทราบว่า มีการทอดกฐินแบบนี้ด้วยอย่างนี้ค่ะเพิ่งจะวันนี้เข้ามาแล้วเพิ่งจะเห็นภาพแล้วก็การที่เราสามารถไปทอดกฐินได้โดยในนั้นที่มี ช่วงโควิดระบาดอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วโควิดก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบุญบารมีของเรานะคะ
รู้สึกปลื้มใจมากครับที่ได้มาร่วมงานเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับเหมือนกับดอกเตอร์เพ็ญจันทร์นะฮะที่ ที่เข้ามาที่นี่นะฮะ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะดำเนินการต่อไป
ជាចាអធិការវត្តធម្មកាយនៅប្រទេសនៅក្រុងប្រទេសថៃនេះ ក៏ជួបដល់ពុទ្ធពរទាំងឡាយបួនប្រការ គឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈ កំបីគ្លៀងឃ្លាតឡើយ។ សូមអង្គមានព្រះជន្មយឺនយូរ ហើយដឹកនាំពុទ្ធសាសនាក្នុងធម្មកាយនេះបាននៅការល្អរហូតតទៅ។ សូមអរគុណនិងអរគុណ។
ដែលមានទឹកចិត្តទឹកព្រះទ័យសទ្ធាជ្រះថ្លាដែលបានផ្សារភ្ជាប់នៅវិស័យនៃជំនឿនៃពុទ្ធសាសនាទាំងកម្ពុជាទាំងថៃ សូមព្រះអង្គមានសុខភាពល្អ បានសម្រេចនៅព្រះនិព្វាន ជាពិសេសឲ្យសម្រេចធម៌ជាន់ខ្ពស់ ដែលមានការបដិបត្តិនិងការអភិវឌ្ឍទុកដូចជាធ្វើការតាំងចិត្តនៃសមាធិចិត្តអប់រំផ្លូវចិត្តនៅក្នុងវិស័យពុទ្ធសាសនា ឲ្យព្រះអង្គបានសម្រេចធម៌ជាន់ខ្ពស់ក្នុងផ្នែកដើម្បីគ្លៀងគ្លាតឡើយ។ ផ្នែកនេះទៀតខ្ញុំករុណាសូមឧទ្ទិសកងការមហាកុសលដែលកើតអំពីអង្គកឋិនទានមហាសាមគ្គី។
សូមផលាអនុសង្សនៃការថ្វាយនៅអង្គកឋិនទានសាមគ្គីនេះ សូមឲ្យលោកឪធម្មជយោបវាសជាឆ្ងាយអំពីរោគាព្យាធិទាំងឡាយ មានរោគ កូវីដដប់ប្រាំបួន ជាដើម ព្រមទាំងមាននៅរូបសម្បត្តិ ចរិយាសម្បត្តិ ហើយក៏មានភោគសម្បត្តិ បរិវារសម្បត្តិ មានលាភ មានយស មានការសរសើរ មានសេចក្តីសុខ ហើយពន្លុះនៅមគ្គផល។
ความตั้งใจและความปลื้มใจในการที่จะเชื่อมสายบุญ ด้วยการถวายกฐินสมทบเป็นมหากาลทานในครั้งนี้ จะยังคงดำเนินต่อไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและสืบอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ตราบนานเท่านาน